สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะในบทภาษารับรู้ค่ะวันนี้เราก็ยังอยู่ในธงอาเซียนนะคะเพื่อให้เด็กๆทำไมคะจับคู่ค่ะธงอาเซียนทั้ง10ประเทศเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ เรามาลองจับคู่กันเลยนะคะธงที่เหมือนกันนะคะและบอกด้วยว่าประเทศอะไรนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆดูสิคะธงคู่แรกของเราคือธงอะไรคะเด็กๆโอ้ถูกต้องเลยค่ะธงอะไรคะ ของกลุ่มอาเซียนนะคะอันนี้คือธงรวมเลยค่ะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือธงของอาเซียนเลยเราจับคู่กันได้เลยนะคะ อ้าวคู่ที่หนึ่งได้แล้วนะคะ ธงของประเทศ ในกลุ่มอาเซียนนะคะเด็กๆอ้าวต่อไปเลย ธงผืนนี้ก็เป็นไงคะ เด็กๆรู้จักหรือยัง จำได้ไหมคะ ธงของอะไรคะเด็กๆถูกต้องเลยค่ะธงของมาเลเซียเห็นไหมคะอ้าวเราจับคู่เลยนะคะธงของ มาเลเซียค่ะ จับคู่ไว้คู่ที่สองแล้วนะ ธงของอะไรนะคะ มาเลเซียนะคะ อ้าวธงผืนที่สามเลย ดูนะคะสีน้ำเงินกับสีแดงนะคะ แล้วก็มีอะไรคะ มีพระอาทิตย์แล้วก็มีดาวอยู่นะคะ ธงผืนนี้เราเรียกว่าธงของ ฟิลิปปินส์ค่ะถูกต้องเลยธงของประเทศ ฟิลิปปินส์นะคะ จับคู่ไว้สิธงของประเทศฟิลิปปินส์ เราได้ทำไมคะธงสามประเทศแล้ว ต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีแดงเห็นไหมคะ สีแดงกับสีอะไรคะสีขาว นะคะ แดงกับขาว เป็นธงของประเทศ เด็กๆจำได้ไหม ธงอันนี้เป็นของประเทศอะไรคะเด็กๆถูกต้องอินโดนีเซีย เราจับคู่ไว้ ธงของประเทศ อินโดนีเซีย ต่อไป อันนี้ก็มีแดงเหมือนกันเห็นไหมคะแดงกับขาวแต่มีอะไรคะ มีพระจันทร์แล้วก็มีดาวอยู่เป็นธงของประเทศ สิงคโปร์ค่ะคล้ายๆอินโดนีเซียเลยเพราะเขาอยู่ประเทศทำไมคะใกล้เคียงกันนะคะ ธงของประเทศ สิงคโปร์ อ้าวให้เห็นชัดๆเลยนะคะเด็กๆ อ้าว เห็นหรือยังคะ ต่อไป อันนี้ สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีอะไรคะ สีแดง มีวงกลมสีขาวอยู่ เป็นธงของประเทศ ถูกต้องเลย ประเทศลาว เพื่อนบ้านของเรานี่เอง ธงของประเทศลาวค่ะ ธงของประเทศลาวนะคะเด็กๆ อ้าว ต่อไป อันนี้เด็กๆต้องรู้จักแน่นอนเลย เป็นธงของใครคะเด็กๆ ไทยแลนด์ค่ะ ธงของประเทศไทยนี่เอง เราจับคู่ธงของประเทศไทยนะคะ ต่อไป ธงผืนนี้เพื่อนบ้านของเราเหมือนกัน มีคนที่เข้ามาในประเทศไทยเราเยอะมากเลย ธงของประเทศพม่าค่ะ นะคะ ธงของประเทศพม่าค่ะ ต่อไป อันนี้คือธงของประเทศ ที่ร่ำรวย เห็นไหมคะอาจารย์สุภาบอกร่ำรวยมากเลย คือประเทศอะไรคะ บรูไนค่ะ บรูไน เด็กๆเริ่มเก่งแล้ว ต่อไปคือธงของประเทศอะไรคะ มีสีแดง แล้วก็มีอะไรคะ มีดาวอยู่ตรงกลางนะคะ เวียดนาม เวียดนามนะคะ ประเทศสุดท้ายคือประเทศอะไรคะเด็กๆ กัมพูชาค่ะ ธงของประเทศกัมพูชา ถูกต้องเลย เห็นไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วธงทั้งหมด 10 ประเทศใช่ไหมคะ ค่ะ ธง 10 ประเทศนี้อยู่ในกลุ่มของเราเองอาเซียนนะคะเด็กๆ ค่ะ เราเรียนจบแล้วนะคะ เกี่ยวกับธงของประเทศอาเซียนของเรานะคะเด็กๆ ไปลองศึกษาดู ถ้าเด็กๆไม่มีธงที่บ้านเด็กๆก็ดูจากคลิปของอาจารย์สุภานะคะเด็กๆ ค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กทำไมคะ รู้จักการสังเกตนะคะ รูปร่าง สีนะคะ ของธงแต่ละชาตินะคะ แล้วก็รู้จักชื่อของธงแต่ละชาติด้วยนะคะ ว่าที่เราเรียนมาแล้วตั้งหลายวันนะคะ ทั้งกิจกรรมหมวดภาษารับรู้ แล้วก็ภาษาเด็กๆได้จำได้ไหมว่าเป็นธงของชาติไหนบ้าง ค่ะ เด็กๆมาช่วยกันทำนะคะ ค่ะ